สบายดีพี่น้อง ฝนตกเช้าเลยพี่น้อง นี่ วงก็เล่นกะ หั้นนะ ลงจากอันต้นอันนี้ต้นแดงพี่น้องอะ นี่ นี่ต้นใหญ่พี่น้องอะ ได้ตัวอยู่เลย แต่ไก่จิกไปเลยพี่น้องอะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ทั้งไก่ทั้งหมาพี่น้องเอาไปอะ โอ้สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องที่เคารพทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ มาเปิดกันฟ้าหลังฝนตกพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงนาคาโคก ที่นาโคกนี่แหละพี่น้อง ลงไปเบิ่งเขาเนาะว่า เขาดำว่านนี่สูบน้ำดำว่านนี่ น้ำสิหงหรือบ่ ลงไปเบิ่งกัน แล้วก็คลิปนี้ก็ก็ก็สิต่อเลยอั่น ขอบใจเอื้อย ใหญ่ใจดีทางสวีเดนเนาะ ส่งเงินมาให้ไก่หมู่บ้าน จำนวนเงินห้าพันบาทพี่น้อง เดี๋ยวไก่ที่ให้เป็นเนาะตอน กลางๆคลิป <coughs> เพิ่นมี เพิ่นอยากให้ไก่ซื้อของบางอย่างแบบที่ทันสมัย แล้วก็ไก่ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นไปดอกแต่ทันได้ซื้อดอกเก็บเงินไว้ เพราะว่าอยู่แถวบ้านไก่บ่มี พู้นแหละต้องไปซื้ออยู่สวรรค์พู้นแหละตัวเมืองใหญ่พู้นแหละพี่น้อง เด้พี่น้องฝนตก หลังฝนตก น้ำก็หงอยู่ ก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ตกแห้งอยู่ได้แต่มันตกแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตกแป๊บเดียวเอง ก็ หงอยู่ หน้าที่เราดำวานนี่ ก็โอเคเนาะพี่น้องก็ไข่ก็บ่ตก ขอบใจหลายๆเทวดา ที่ เมตตาต้นเขาลูกลูกๆหลานๆ แล้วก็ขอบใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบใจเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ที่ ตกคำเขาให้ไก่ มันก็สดชื่นขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องน้ำก็หง โอ้ดีดีพี่น้องดีใจหลายเด้ แต่ก็ชาวบ้านหลายคนก็คือสิดีใจคือไก่นี่แหละ เพราะว่าผู้ใดก็อยากให้ เขา น้ำเขา ขึ้นและใส่ปุ๋ยก็ได้บัดนี้ นี่เด้พี่น้องให้ตัวใดมันทีคันหน้าสูงๆหม่องมันอยู่น้ำไหนก็ <coughs> จะสีน้ำหลายแหน่ เออดีดีพี่น้องอันนี้ก็ สิไว้ใส่ข้าวก่ำพี่น้องสีให้หน่อยเนี่ย ก็สิสูบดำใส่แหละนี่ เพราะว่า ใส่ข้าวก่ำมันนี่ ที่เหลือเนี่ยเป็นข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าพี่น้อง ที่เขาดำแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลายๆคนก็คือสิดีใจเนาะชาวบ้านชาวเมืองบ้านเฮา ฝนตกห้ามเขาห้ามน้ำ จะ สดชื่นขึ้นกว่าเก่าอยู่พี่น้อง ใบก็สิเขียวขึ้นอยู่บัดนี้ รอผมใหม่ก่อน มันคูณพี่น้องนะ บรรยากาศฝนตกพี่น้องหลังฝนตก ตอนฝนตกนะไก่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ฟ้าห้องนำ อยู่หน้าโคกฟ้าใหม่ฝนใหม่ไก่ก็บ่กล้าถ่าย ไก่ให้เงียบสงัดก่อน น้ำขึ้นแล้วพี่น้อง ดีใจดีใจพี่น้องแบบ เขาไก่กะสิได้สดชื่นแล้วกะ คือสิได้กินแล้วแหละบัดนี้ ถ้าตกมาอีกนี่ก็โอเคเลยพี่น้องเอ้ยใส่ปุ๋ยได้แล้วก็เร่งได้เลยบัดนี้ แต่ผู้ใดอั่นพอดำก็ยังดำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้ำก็มันบ่ค้างเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ น้ำหน้าเพิ่นมันก็แห้งหลาย แล้วดินก็ยังเป็น ก้อนขี้ไถก็ยังเป็นขาวๆอยู่พี่น้อง ฝนบ่ทันตก ก็เลยมันก็เลยบ่ค้างน้ำมันก็คืนน้ำเร็ว แต่ถ้ามีน้ำในไหนาอยู่แล้วมันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีน้ำในไหนาแล้วก็สิ น้ำก็สิค้างก็สิอยู่ เพราะว่าน้ำนี่ ไก่ดูดขึ้นมาจากห้วยแล้วบัดนี้ที่นี่ ดินข้างล่างมันชุ่มชื้นอยู่มันก็ยังแบบ มีอมน้ำแล้วมันก็เลยบ่กลืนน้ำเร็วตัวนี้ ที่ไก่ดำนี่ มาฮอดพี่ ของปลายนาพี่น้องผมมี คลองน้ำห้วยเสาะขึ้นมา โอ้มาหน่อยก็มานำเอ้ยมายังเอ้ยเป๊ะเป๊ะ เป๊ะพี่น้องสีมัน ก็ซื้อเป๊ะนะ แต่มันต้องเกิดใหม่นะ งัวเหยียบขามันพี่น้องคิดว่ามันสิย่างบ่ได้เลย เพะเพะเพะ ก็ยังเพะเพะอยู่ ย่างเลยนะ แต่อยู่หน้าบ้านน่ะกล้าอยู่หน้าบ้านบ่รู้ว่าสิเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวไก่เมื่อพุ่นแหละ ตอนแรกพุ่นแหละพี่น้องไก่จังสิเบิ่งอยู่หน้าบ้าน ตอนนี้อัปเดตอยู่หน้าโคกก่อนเนาะ ของแถวดำใหม่ๆ ขอบใจหลายๆเด้อทุกหม่องทุกบ่อนที่เป็นกำลังใจให้ไก่มาตลอด ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ฮักและคิดฮอดฮักแพงเด้อทุกคนทุกคน โดยสบายดีพี่น้องทุกคน มันนี่ไก่ไก่กะสิมา รีวิวให้หน้าเรียบร้อยแล้วก็ไก่กะสิมา อวยพรให้เอื้อยอย่างใจดีเนาะทางสวีเดนเพิ่นก็ คิดเห็นใจไก่อะไรอยาก แบบ โทรศัพท์ไก่ก็มันก็เปลืองแบตหลายพี่น้องนะ แล้วก็ ไก่ต้องพกแบตสำรองตลอด อันนี้กระเป๋าที่พายพายยังนะพี่น้อง พายแบตสำรอง แบตสำรองกับไอ้ สายชาร์จโทรศัพท์ แบบเพิ่นก็ อีโดน ลูโตนแล้วก็เอ็นดูไก่ เอื้อยทางสวีเดนเพิ่นก็ฝากเงินมาให้มื้อเช้านี้ ใช่แหละพี่น้องเงินที่ฝากมา เฮ้ยพี่น้อง ไก่ก็ออกมาเรียบร้อย เด้อเอ้ย น้องบ่ได้เอาไปใส่เด้อน้องบ่ทันเอาไปซื้อเด้อแบบ พุ่นละ บัดโลบัดน้องเขาในเมืองพู้น น้องเขาในเมืองน้องจังสิไปซื้อเด้อ เพราะว่าอยู่แถวบ้านไก่มันบ่มี อยู่แถวบ้านไก่บ่มีจำนวนเงินก็ ห้าพันบาทเนาะพี่น้อง ห้าพันบาท เป็นเงินไทย เป็นเงินบาทพี่น้องนะ ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อให้มาห้าพันบาทก็ขอให้กลับคืนสู่เอื้อยห้าพันล้านเลย ขอให้ที่สำคัญก็ขอให้ พี่อยู่ สวีเดนหรือว่าพี่อยู่ไสก็ตามเนาะ ขอให้พี่ที่เมตตาแล้วก็เป็นอุดหนุนเออเป็นสนับสนุนไก่ ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองขอให้พี่ สุขภาพแข็งแรง ขอให้พี่ เจริญรุ่งเรืองกับหน้าที่การงานอะไรแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับ การเฮ็ดงานเด้อพี่น้องแล้วก็เอื้อยแล้วก็แม่แล้วก็อ้าย แล้วก็กูทุกคนนั่นแหละไก่ก็บ่รู้เนาะว่าอยู่ไสแน่ ไก่ขอบคุณหลายๆพี่คนไทยเนาะที่เพิ่นไปอยู่สวีเดนนี่คนไทย ขอบคุณหลายๆขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อ ที่อยากให้น้องใช้ของแบบทันสมัย แต่ของที่เอื้อยไปให้ไปซื้อน่ะ อันนั้นได้เอื้อยต้องเข้าในเมืองใหญ่ไปได้เอื้อยต้องไก่ต้องแล้วเวียกพุ่นแหละหรือว่าไก่ว่างพุ่นแหละไก่สิเข้าไปซื้อเด้อเอื้อยขอบใจเอื้อยหลายๆเอื้อยเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยเอื้อยคนนี้อยู่ผู้อยู่สวีเดนสวีเดนนี่ <laughs> ของยากเอื้อยคนไทยอยู่สวีเดนนี่คนไทยแต่เป็นคนอีสานพี่น้องขอให้บุญค้ำนำสู่ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เจริญรุ่งเรืองกับหน้าที่การงานขอให้สนุกใกล้กับงานเด้อเอ้ยเด้อสาธุแล้วก็ไก่ขออวยพรให้ทุกคนนำตอนนี้เนาะขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขกับหน้าที่การงานและก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคือกันเด้อเอ้ยถอดหมวกก่อนกะที่ร้อนๆพี่น้องแดดนั่นนึงมันแดดมันก็อยู่กลางทุ่งนาเนาะมันก็แดดมันก็อ้าวๆเนี่ยฝนห้าก็เศร้าตกเสียงเขียดพี่น้องได้ยินบ่พี่น้องดีใจเด้มีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ไก่แล้วก็เอ็นดูไก่แล้วก็สนับสนุนไก่ไก่ดีใจหลาย ส่วนเงินที่ผู้ใหญ่ให้มาเนาะไก่ก็สิเป็นใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะส่วนใหญ่ก็มีแต่ไก่นี่แหละในครอบครัวก็ไก่ก็สิเป็นว่าว่าเป็นเสาหลักก็แม่นในครอบครัวก็แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดหยังทำหยังก็ไก่ก็ใช้จ่ายแทนพ่อแทนแม่ให้พ่อให้แม่ใช้นำแล้วก็เล็กๆน้อยๆให้พ่อให้แม่แต่เวลาจ้างดำนาลกกาหรือว่าจ้างเฮ็ดหยังก็ตามเนาะในเรือนในครอบครัวนี่ก็ไก่ก็สิเป็นคนจ่ายให้ไก่ก็คือแบบช่วยเหลือครอบครัวเนาะเพราะว่าไก่เป็นลูกคนโตของพ่อแม่เป็นคนกกของพ่อแม่ก็ของที่ให้ที่เอื้อยให้ไปซื้อให้น่ะก็ไก่ก็ยังบ่รู้ว่าสิใช้เป็นหรือบ่ <laughs> แต่ก็สิไปซื้อเพราะว่าไก่อยากลองที่เอื้อยอยากที่เอื้อยอยากให้ไก่ได้นะไก่อยากลองแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ซื้อบ่มีเงินอันนี้เอื้อยก็ให้ไปซื้อพู้นแหละไก่เข้าในเมืองเข้าสวรรค์พู้นแหละพี่น้องขึ้นสวรรค์นี่สวรรณเขตพู้นแหละไก่สิไปซื้อแล้วเวียกแล้วงานแล้วไร่แล้วนาบางเทื่อก็สิได้มา เอฟ ถ่ายภาพ ตรงหน้าเขียวๆเนาะพอดีเลย ใจอะไรหลาย ดีใจเด้พี่น้อง กะ คือเมื่อเบิ่ง เขาอยู่หน้ากล้าอยู่หน้าบ้านน้ำเนาะ